อุ๊ย พี่โอคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ มุมแมลงเหรอครับ
เออค่ะ
ก็ไม่บอกขอมาอีกทีแล้วกันครับ
หนึ่งสองสาม โห นี่ขนาดไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะเนี่ย
ตามพี่โอมาตั้งนาน พี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
สิบสองปีที่แล้วก็หลงรักพี่โอจากหนังเรื่องนั้น
สิบปีก่อน ก็ไปยินดีกับพี่โอในวันสำคัญ พี่โอคะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ พี่โอคะพี่โอขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ สามปีที่แล้วก็กรี๊ดพี่โอจากละครเรื่องนี้
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เคล็ดลับหน้าเด็กของพี่โอคืออะไรคะ แล้วตอนนี้พี่โออายุเท่าไหร่
กินแบบนี้แทนก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องอายุ ขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกัน S O D More โอเลือกแล้วว่าดี